ท่ามกลางการเปิดตัวรถใหม่ในเมืองไทย รวมถึงปิกอัพรุ่นล่าสุดอย่าง Ford Ranger V6 ที่มีราคาสูงถึง 1.5 ล้านบาท แต่มี Ford 1 รุ่นที่หันราคามากกว่า 100,000 บาท ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นเน้นใช้งานเป็นหลัก แต่อุปกรณ์ออปชันที่จำเป็นมีมาให้ครบนะครับ และเมื่อดู line-up ของ Ford Ranger เหมือนว่าจะเน้นตลาดปิกอัพกลุ่มบนมากกว่า Ford Ranger Open Cab เกรด XL Plus 2.0 Turbo 6 MT ราคาปกติ 719,000 บาท ตอนนี้มีส่วนลด 120,000 บาท เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้น พิเศษรถเก่าแลกรถใหม่ รับส่วนลดเพิ่ม 30,000 บาท เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดนะครับ เมื่อจัดไฟแนนซ์ผ่าน Ford Leasing โดยธนาคารทิสโก้ หรือธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด พร้อมโปรแกรม Ford Care รับประกันคุณภาพรถใหม่จากโรงงาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตรอีกด้วย สำหรับปิกอัพเรนเจอร์รุ่นดังกล่าว แม้จะเป็นตัวเริ่มต้นของแคบเปิดได้ แต่อุปกรณ์ที่จำเป็นยังมีให้อยู่นะครับ ทั้งล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ปรับไฟฟ้าได้ มีที่เหยียบด้านข้างกระบะ หน้าปัดเป็นจอสีขนาดใหญ่ 8 นิ้ว จอสัมผัสแนวตั้งขนาด 10.1 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อระบบปฏิบัติการไร้สาย ระบบ Sync 4A Ford Pass Connect ช่อง USB 2 พอร์ต และลำโพง 4 ตัว ส่วนความปลอดภัยจะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า เบรก ABS EBD กุญแจ Immobilizer และช่วยโทรฉุกเฉิน ในขณะที่ขุมพลังเครื่องยนต์นั้นจะเป็นดีเซลพิกัด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดียว ให้กำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด และพวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้า จากรุ่นย่อยของกระบะ Ford Ranger นั้น พบว่าถัดจากตัวถังตอนเดียวก็จะเป็นแคบยกสูงเลยนะครับ แม้ในช่วงแรกของการเปิดตัวโฉม Next Gen จะมีตัวเตี้ยให้เลือกทั้งแคบและ4ประตู แต่ปัจจุบันเหมือนจะเน้นไปที่ตลาดกลุ่มบนมากกว่า ถ้าเทียบ 2 เจ้าตลาดคือ Isuzu D-Max และ Toyota Revo กลุ่มลูกค้าที่เน้นใช้งานทั้งรถตอนเดียว รวมถึงแคบตัวเตี้ยจะขายดีมากเลยนะครับ ทั้งหมดจึงเป็นภาพที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ว่าแต่ละค่ายเจาะตลาดลูกค้ากลุ่มใด ส่วนความเคลื่อนไหวกระบะเมืองไทยต่อจากนี้ จะเป็นคิวของ Toyota Revo จ่อเปิดตัวรุ่น Up Spec GR Sport วันที่ 20 มีนาคมนี้ ติดตามว่าราคาจะไปชน Ford Ranger Wildtrak V6 ที่มีค่าตัว 1.5 ล้านบาทหรือไม่